ไร
โอ้
ผู้บูชาพระพุทธ
ครับของ นะฮะตอนนี้ใส่ไป 3,000 แล้วครับ
เพียรบูชาพระธรรม
ครับ
นะ
ดอกไม้
เขาบอ
รางวัล
เกี่ยว
กว่า
ที่
กับบูชาพระสงฆ์
มาวัดศรีจุฬาแผงเลยนะครับนะครับ 750
จิตใจจะตรง ให้ตรงต่อพระนิพพาน
รางวัลแห่งดวงดาว 1,000 บาท
จะได้พบดวงแก้ว
รางวัลแห่งดวงดาว 1,000 บาทเตรียมตัวเลยนะครับมาแล้ว
จะได้แขวดวงบาน จะได้พบ
ใส่ไปแล้ว
ครับ
ศาสนาพระศรี
นะ
มาแล้วครับ
อาจตุ
ครับใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
ราติการทั่วหน้านั้นเถิด
นะครับ คุณนาหรือว่า
แล้วก็ทำบุญลงศพกันนะ
ทัศนาย
ทำบุญลงศพผู้ยากไร้ คนซื้อไม่ได้ใช้
ครับทัศนาย 45
ได้ยัง
คนใช้ไม่ได้ซื้อ
ติดครับใส่ไปแล้วครับยัง
เราซื้อเขาเราได้บุญ
ลุ้นอยู่นะดูให้ดีเปิดไว้ดีนะ
เบอร์
อธิษฐานว่าจุติจุตัง
ดูให้ดีครับดูให้ดี ได้แบ่งด้วยนะ
อรหังจุติ
5ได้มาแล้วครับเบอร์5เลือกเอาเลยนะเทนี่ชี้เอาเลยอยากได้อะไรสบู่ยาสีฟันแป้งอยากได้อะไรชี้เลยนะครับเป็นของที่ใช้จำเป็นฮะ
เป็นการแก้อาถรรพ์ปีชง ขณะได้ถวายลงศพ ปัจจัยก็สอดใส่เข้าไป
เราไม่มีตะกร้ากะละมังไม่มีขันอาบน้ำนะครับ
คนจนนะคุณโยม คนจนเนี่ยมันจนจริงๆ
เรามีแต่ของใช้นะครับรางวัลที่
เขาบอกว่าเวลาจะตายไปเนี่ยเสื้อผ้าก็ขาด
5 นะครับหยิบเลยครับอยากได้อะไรดึงชิ้นนะรางวัลที่ 5 ชี้เอาเลยครับ
เหลือแต่โครงกระดูกเพราะว่าหนูสุนัขมันแทะเนื้อเหลือแต่โครงกระดูก
ใครชอบอะไรเอาเลยครับ ถ้ารางวัลที่ 6เราจะให้เอ็มไปเลย 2 ขวดนะครับเราได้เอ็มมาเราก็ต้องแจกเอ็ม
นั่งไหวประดกประดกขอสตังค์
นะครับ ถ้าเราได้เอ็มมาเราแจกกระทิงแดงไม่ได้เดี๋ยวติดคุกครับ เราได้เอ็มมาเราต้องแจกเอ็ม
ครับ
ถามว่าคาราบาวแดงมีไหมไม่มีครับแต่ปีหน้าถ้าเขามีถ้าเขาเป็นสปอนเซอร์น่าจะมีนะครับ
ครับก็ตอนนี้ใส่ไปแล้วครับนะ
กำ
1,000 บาท
ลังคนไข่ก็ยังดูเดือดนะฮะ
ครับ
กำลังคนไข่ก็ยังดูเดือดเลยนะครับ
โอ้โห
ดูซิว่าใครจะได้พันแรกนะครับใครจะได้พันแรก
ครับ รอ
ใครจะได้พันแรกกำลังนะครับ
ครับ นะจากใคร
วันนี้นะครับกำลังคนไข่ก็ยังดูเดือด
ใส่ตะกร้าครับ ครับ
นะฮะใครจะได้พันแรกนะครับใครจะได้พันแรกนะครับพันแรกนะครับลุ้นกันลุ้นกันลุ้นลุ้นลุ้นนะครับ 1,000แรกจะเป็นใคร
เอาชื่นใจชื่นใจ
1,000ต่อไปก็จะมาเรื่อยๆนะครับ
ขอทานศรัทธา ลงศพ
1,000แรกจะเป็นใคร 1,000 ต่อไปก็จะมาเรื่อยๆนะครับ
ทำบุญลงศพผู้ยากไร้ คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อเราซื้อเขาเราได้บุญ
ครับ เอาเลยครับ เจ้าหน้าที่จะแจกไม่ทันแล้ว
มุงหลังคาบำรุง
เจ้าหน้าที่จะแจกไม่ทัน
นะครับขณะนี้ก็
หลังคา
แล้ว
ลุ้นนะครับ
อุโบสถ แผ่น
นี่
ครับ
เดียวเนี่ยเขาเรียกว่าเพหมาแหง
ครับพันแรก ยังไม่ออก นะ
สองแผ่นเขาเรียกว่าได้จั่ว
ยังไม่ออกครับขณะนี้ใส่ไปแล้วครับ นะ
พันแรกยังไม่ออกนะ
แต่ทำบุญ
แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า
พันแรกยังไม่ออกจากผู้อำนวย
เขาก็
เหมือนกัน
การนะครับ
ทำบุญ 9แผ่น
ผู้อำนวยการบังคับคดีจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ให้
99 บาท แล้วก็ วันนี้มาทำบุญตักบาตรพระประจำวัน
1,000สำหรับ 1,000แรกนะครับให้ 1,000แรกนะครับ
ตักบาตรพระนพ
ผู้อำนวยการบังคับคดีนะครับเขาบอกว่า 1,000แรกแจกสำหรับ
เคราะห์ เอาแจกน้ำมนต์ตรงนี้เลย
ไทย
ใครต้องการน้ำมนต์อาจารย์แจ้
นะครับวันนี้ยังมีพัดลมจักรยานนะครับตู้เย็นนะครับ
ใครต้องการน้ำมนต์อาจารย์แจ้
ของรางวัลมีมากมายนะครับ
วันนี้มารับเลยแจกทุกคนเลย
รางวัลที่5 มูลค่า50 บาทขึ้นไปจากตึกไปได้50 บาทนั่นเราคือ
แต่คนอนุญาต